สำหรับคุณวุฒิท่องเที่ยวต่างประเทศนะคะ ท่านก็ติดคุณวุฒิมากมายหลายครั้งเลยนะคะ อาทิเช่น ประเทศสิงคโปร์ มาเลเซีย ประเทศจีน ประเทศเกาหลีใต้ ประเทศสหรัฐอเมริกา ฝรั่งเศส ออสเตรเลีย ประเทศญี่ปุ่นนะคะ นี่เป็นคุณวุฒิเพียงสังเขปนะคะสำหรับกิจกรรมเพื่อสังคมค่ะ ท่านเป็นประธานสโมสรภาคสนาม และสโมสรกาแฟทองในปี 2543 ถึงปี 2546 เป็นประธานสโมสรเตรียมผู้นำในปี 2552 เป็นผู้ช่วยที่ปรึกษาอาวุโสฝ่ายขายทัพพรพระพิรุณในปี 2547 จนถึงปี 2551 และเป็นที่ปรึกษาอาวุโสฝ่ายขายทัพสีเทพพรพระพิรุณในปี 2552 จนถึงปีปัจจุบัน เป็นประธานสโมสร 12 ยอดขุนพลของทัพสีเทพพรพระพิรุณในปี 2555 คติพจน์ในการทำงานของท่านค่ะ ท่านบอกว่าขยันอดทนอยู่บนพื้นฐานของความดีและความถูกต้อง ณ โอกาสนี้ค่ะ ท่านจะมาพบกับทุกท่านนะคะ ในช่วง Open House Open Mind กับท่านผู้จัดการภาคอาวุโสภาค Platinum Team 72 และท่านยังดำรงตำแหน่งท่านที่ปรึกษาอาวุโสฝ่ายขาย ทัพสีเทพพระพิรุณ 7 ขอเสียงปรบมือดังๆ ค่ะ ต้อนรับคุณอุบลเหล็กงามค่ะ
ก่อนเคยเชื่อในลิขิตฟ้าดิน ปล่อยชีวิตไปตามโชคชะตา แต่ฝันไม่เคยถึงฝั่ง ผิดหวังในใจเรื่อยมา เพราะฟ้าไม่มีหัวใจ จะเลวหรือดีมันอยู่ที่คน จะมีหรือจนมันอยู่ที่ใจ ดินฟ้าไม่เคยลิขิต ชีวิตจะเป็นเช่นไร อย่าเลยอย่าไปถามฟ้า บินไปให้สูงที่สุดอย่างที่คิดฝันไว้กับใจ จะยากเย็นเท่าไร บอกใจว่าจะไม่กลัว ไม่รอให้ฟ้าให้ดินลิขิตไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไป ไม่ว่าจะสูงจะไกลเท่าไร จะไขว่จะคว้าจะฝ่าฟันไม่ยอมให้ฟ้าหรือใครลิขิตอยากมีชีวิตที่ ใฝ่ฝัน ตั้งแต่วันนี้นี่คือชีวิตลิขิตของเรา เปรียบชีวิตเป็นดังบทละคร จะยอมให้ใครเขียนบทของเรา ชีวิตจะเป็นเช่นไร ก็ขอให้เป็นเพราะเรา เรื่องราวที่เราต้องเขียน ไม่รอให้ฟ้าให้ดินลิขิตไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไป ไม่ว่าจะสูงจะไกลเท่าไรจะไขว่จะคว้าจะฝ่าฟันไม่ยอมให้ฟ้าหรือใครลิขิตอยากมีชีวิตที่ใฝ่ฝัน ตั้งแต่วันนี้ นี่คือชีวิตลิขิตของเรา ไม่รอให้ฟ้าให้ดินลิขิตไม่ปล่อยชีวิตให้ผ่านไป ไม่ว่าจะสูงจะไกลเท่าไรจะไขว่จะคว้าจะฝ่าฟันไม่ยอมให้ฟ้าหรือใครลิขิตอยากมีชีวิตที่ใฝ่และฝัน นี่คือชีวิตลิขิตของเรา ตั้งแต่วันนี้ นี่คือชีวิตลิขิตของเรา
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ ขออนุญาตขึ้นบนเวทีนะครับ ท่านผู้บริหารทุกระดับนะครับ ท่านผู้บริหารแล้วก็เพื่อนๆพี่น้องนะครับ ขอเป็นพี่น้องได้เลยไหม นะครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ สวัสดีตอนบ่ายๆครับ สวัสดีครับ ครับวันนี้อาจจะดูบางตาไปนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆเราส่วนหนึ่งส่วนใหญ่เลยนะครับก็คืออยู่ที่ซิดนีย์กันตอนนี้อยู่ที่ซิดนีย์กันนะครับเมื่อคืนน่าจะมีงานเลี้ยงนะเมื่อคืนนี้ นะครับส่วนที่ไม่ไปก็คือส่วนใหญ่สละสิทธิ์นะครับสละสิทธิ์หลายคนอย่างเช่นคนเก่าๆเนี่ยมันไปหลายรอบแล้ว <laughs> นะครับไปหลายรอบก็สละสิทธิ์วันนี้ก็มีโอกาสนะครับได้ต้อนรับได้มาแชร์ ประสบการณ์ให้ฟังนะครับก็อยากจะ บอกกับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านว่าวันนี้สิ่งที่คุยกันนะครับไม่ต้องเชื่อไม่ต้องอะไรแต่ว่าสิ่งที่ผมมาเล่าให้ฟังเนี่ยมันเป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมมาเล่าให้คนใหม่ฟัง เพราะโดยปกติเนี่ยก็คือการเล่าข้อมูลอะไรบางอย่างที่เป็นความฝันของตัวเองเนี่ยเราจะเล่าให้คนเก่าฟังคนที่มีความตั้งใจเข้ามาละ นะครับแต่ส่วนช่วงที่2คุณวุฒิไกรพี่ต้อมของเรานะครับก็จะได้มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพ ให้ฟังว่าอาชีพนี้เป็นยังไงบ้าง ผมขออนุญาตนะครับก็คือใช้เวลาประมาณเกือบ50นาทีมาเล่าความฝันอะไรบางอย่างนะครับในอดีตจนปัจจุบัน ของเด็กคนหนึ่งนะครับหน้าตาอาจจะไม่ใช่เด็กนะครับเพราะว่าพอมาอยู่ AIA มันต้องทำหน้าตาให้น่าเชื่อถือใช่ไหมนะครับก็จะดูแก่ตั้งแต่เด็กแล้วนะฮะ นะเรามาดูภาพกันเลยดีกว่านะครับ ผมมีเวลาน้อยนะครับ ในเรื่องของการพูดคุยกัน อมยิ้มคือใหม่ๆเป็นอย่างนี้ทุกคนนะครับผมมาใหม่ๆผมก็นั่งหลัง นะครับนั่งหลังไม่ค่อยนั่งหน้านะครับแต่ข้างหน้านี่ว่างเลยนะ <laughs> ข้างหน้าว่างเลยนะครับเหมือนกัน พวกเราที่มาวันนี้นะครับก็คือเกรงใจเพื่อนหรือเปล่าครับและเกรงใจเพื่อนไหมน้องนั่งหน้านี่เกรงใจเพื่อนไหม อ๋อไม่เกรงใจใช่ไหมหรือว่าเกรงใจนะครับเหมือนกันนะครับมาใหม่ๆส่วนหนึ่งก็จะเกรงใจส่วนผมเนี่ยตอนมาครั้งแรกนี่ผมขอเข้ามานะผมขอเข้ามาเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าคือรายละเอียดเป็นยังไงนะครับสไลด์ขึ้นได้ยังครับ มาพูดถึงเรื่องการศึกษาผมก่อนดีกว่าผมเป็นใครนะครับอย่างแรกที่จะเล่าให้ฟังผมเป็นคนอุบลนะครับคนช่องเม็กมีใครเป็นคนอุบลไหมครับมีไหม มีใครสระบุรีเลี้ยวขวาบ้าง โอ้ไม่มีเด็กเทพหมดอ๋อนี่เอายกมือเบาๆน้องคนต่างจังหวัดเหรอ หน้าตาไม่ให้ คนส่วนใหญ่คนอีสานหน้าตาดีอย่างเงี้ยนะครับ หน้าตาดีอย่างเงี้ยคือตอนแรกมาหน้าตาไม่ค่อยดีครับพอมาอยู่กรุงเทพเริ่มมีเงินก็หน้าตาดีขึ้นอย่างภรรยาผมเป็นต้น นะครับก็ผม เป็นคนช่องเม็กนะครับก็คือบ้านก็จะอยู่ในไร่ คือไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านนะครับเพราะว่าพ่อเนี่ยก็คือเคยทำงานโรงงานน้ำตาลนะครับวันหนึ่งเขื่อนสิรินธรเกิดขึ้นนะครับโรงน้ำตาลเนี่ยน้ำท่วมพ่อก็เลยต้องมาทำไร่ นะครับเป็นพวกที่ ทำไร่เลื่อนลอยแหละครับพ่อผมที่ทำไร่เลื่อนลอยคือบุกรุกป่าสงวนตัวจริงนะครับ <laughs> บุกรุกป่าสงวนตัวจริงปัจจุบันคือจนมีนส.3เรียบร้อยแล้วนะครับในสมัยอดีตเมื่อหลายสิบปีที่ผ่านมา ก็ที่บ้านเนี่ยคือ จะไกลจากทางโรงเรียนมากนะครับก็คือวันหนึ่งก็คือมีโอกาสเรียนแค่ม.3 นะครับเหตุผลที่เรียนแค่ม.3 ก็เนื่องจากว่าโรงเรียนมัธยมแถวบ้านที่ใกล้สุดเนี่ยมัน20กว่าโล นะครับแล้ววันหนึ่งพอจบม.3 ว่าจะไปเรียนคือผมก็สอบชิงทุนหลายที่นะว่าจะไปเรียนในเมืองนะครับที่บ้านก็ไม่มีกำลังที่จะส่ง นะครับเพราะในขณะที่อยู่ม.3 ยังจำได้ค่าเทอม200 บาทเนี่ยยังค้างเขาบ่อยมากนะครับยังค้างเขาบ่อยมากเนื่องจากที่บ้านก็มีลูกหลายคนนะครับมี11คน นะไฟฟ้าไม่มีใช้ไงแถวบ้าน มี11คนผมคนที่11นะครับผมเสือตัวที่11นะครับเป็นคนที่11นะครับ ทีนี้ พอจบม.3 นะครับพ่อก็เลย พ่อกับแม่ก็เลยบอกว่าเอางี้แล้วกันคือต้องไปฝึกวิชาชีพละเพราะเราไม่ได้เรียนต่อใช่ไหมครับก็ไปฝากไว้ผมไว้ที่อู่ซ่อมรถนะครับจะมีภาพอู่ซ่อมรถไปฝากไว้ที่อู่ซ่อมรถ พอผมไปอยู่ที่อู่ซ่อมรถได้สัก6 เดือนนะครับก็เปลี่ยนที่ทำงานเพราะเนื่องจากว่าตอนที่อยู่อู่ซ่อมรถเนี่ยก็คือเราก็อยากจะเป็นวิชาชีพนะครับซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ แต่ในขณะนั้นเมื่อไปอยู่สัก 3-4 เดือนเริ่มรู้ว่ารถที่ผมซ่อมเนี่ยก็คือผมเปลี่ยนหมายเลขรถนะครับเปลี่ยนสีแล้วส่งลงลาวนะครับคือเริ่มรู้ว่าอ๋อ เขาไปขโมยรถมาแล้วให้ผมทำนะครับให้ผมทำแล้วส่งต่อ นะคือถ้าเกิดผมอยู่ต่อนี่คือติดคุกแน่นอนครับคือเพิ่งรู้ตัวคือตอนแรกๆเราก็ไม่ค่อยฉลาดนะครับก็คือเจ้าของร้านก็จะชอบไปหารถตอนกลางคืน นะคือผมก็ถามว่าไปไหนพี่อ๋อพี่ไปประมูลรถนี่ตอนเช้าเขามีรถมาส่งสำคัญนะครับ แล้วให้เราขูดหมายเลขใหม่นะครับให้เราขูดคือหมายเลขใหม่ก็บอกว่าอ๋อพอดีคือรถเขาเอามาซ่อมเขาหลงกันตำรวจบอกให้ขูดหมายเลขใหม่ ทำทะเบียนใหม่ได้โอ้โหเกือบโดนจับนะครับหลังจากนั้นอยู่ครบ6 เดือนก็ไปทำนานะครับเหตุผลที่ไปทำนาก็เพราะว่า จะเป็นวิชาชีพอีกวิชาหนึ่งคืออาชีพทำนาเนื่องจากปู่ผมเนี่ยเป็นชาวไร่ชาวนานะครับพ่อผมค่อนข้างจะเกเรแล้วก็ไม่ได้อยู่กับปู่ นะครับมาอยู่โรงงาน จนวันหนึ่งก็คือทรัพย์สมบัติของปู่เนี่ยก็ไม่มีนะครับก็คือยกให้คนอื่นหมดละ พ่อก็เลยว่าเอาเงี้ยไปอยู่กับอาแล้วกันนะครับอาไม่มีลูกชายเผื่อวันหนึ่งก็คือ เราไปช่วยอาทำนาแล้วอาจะแต่งเมียให้ คือ ประเพณีที่นี่นะครับก็คือที่บ้านจิกดุที่บ้านดูในนะครับอำเภอหัวตะพานสมัยก่อนก็คืออยู่ที่เป็นจังหวัดอุบลนะครับปัจจุบันเป็นจังหวัดอำนาจเจริญ ประเพณีที่นี่คือว่าผู้ชายเนี่ย นะครับคือจะไปแต่งงานกับผู้หญิง นะครับแล้วคือเขาเรียกว่าคือแต่งเข้าบ้านผู้หญิง ใช่ไหมครับถ้าเป็นคนจีนเขาแต่งออกใช่ไหม นะ ถ้าเป็นคนจีนเนี่ยผู้หญิงแต่งออกนะครับแต่ถ้าบ้านผมเนี่ยผู้ชายแต่งออก คือเป้าหมายก็คือว่าไปทำนาถ้าเจอหญิงถูกใจนะครับคือถูกใจยังไม่เท่าไหร่ถ้ามีนาเยอะนะครับคือถ้ามีนาเยอะเราก็จะเล็งไว้นะครับนะแล้วเราก็จะแต่งงานกับเขา นะพอแต่งงานกับเขาคือค่าสินสอดเนี่ยอารับปากว่าจะจ่ายให้นะจะจ่ายให้นะครับแล้วเราก็รอพ่อตาตายนะครับ เราก็จะได้ครอบครองสมบัติ นะคือถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดก็จะเห็นบรรยากาศนี้นะครับเวลาประกวดเทพีนะครับคนหน้าตาไม่ดีมักจะได้เป็นเทพีนะครับเพราะพ่อแม่เขารวยนะครับซื้อลูกโป่งเยอะดอกไม้เยอะจริงไหม แต่คนหน้าตาไม่ดีนี่ส่วนใหญ่พ่อแม่ไม่รวยนะครับทีนี้คือคนที่เราชอบเนี่ยก็ดันหน้าตาดีนะครับแต่ว่าพ่อแม่ไม่รวยมีนาอยู่20กว่าไร่ นะครับแล้วมีลูก4คนมีลูก4คนเราก็คำนวณดูถ้าเกิดเราแต่งงานกับบ้านนี้นะ 28มีนา28 ไร่ใช่ไหมครับลูก4 คนลูกสาวล้วนอ่ะจริงป่ะเราดูโอ้โหหารกันเหลือไม่กี่ไร่อ่ะ อยู่กับครอบครัวนี้กูจนแน่เลยจริงไหมแต่ว่าคือเนื่องจากชอบลูกสาวเขาอ่ะนะครับแล้วพ่อตาก็อายุไม่เยอะนะครับถ้าเห็นในรูปนี่คือช่วงหลังๆนี่ยังอายุไม่เยอะนะ ก็โหกว่าพ่อตาจะตายกูก็ตายก่อนพอดี <laughs> อารมณ์ประมาณนี้นะครับก็เลยบอกว่าเอางี้แล้วกันก็คือคงไม่ทำนาละหนีเข้ามากรุงเทพนะครับคือไม่ใช้คำคือคำว่าหนีก็คือขออาเข้ามากรุงเทพ นะครับก็คือมันก็เชิงหนีครับเพราะบอกว่าเนี่ยมีงานรออยู่แล้วนะครับอ้างว่ามีงานรออยู่แล้วพอดีเขาให้ไปทำงาน แล้วเดี๋ยวยังไงหน้านะผมจะกลับมานะครับ คือผมก็ไม่กลับอีกเลยนะครับผมก็ขออามาแล้วก็ลงไปที่ระนอง นะครับระนองมีพี่สาวนะครับพี่สาวเขาเป็นเสมียนอยู่ที่นั่น ก็เลยไปอยู่ระนองนะครับบริษัทอันดามันการประมงไป คือเริ่มต้นของงานที่อันดามันการประมงเนี่ยมันเป็นโรงงานปลาป่นนะครับเริ่มต้นคือเราต้องลงบ่อนะบ่อปลาเน่านะครับเพื่อที่จะตักปลาเน่าขึ้นกับเครื่องจักรใช่ไหมครับแล้วมันก็จะ ปั่นปั่นปั่นสุดท้ายเป็นอาหารสัตว์ นะครับนี่คือเป็นบททดลองงานนะครับผมทดลองงานไม่ผ่านครับผมอยู่แค่2 เดือนกว่าผมก็หนีแล้ว นะครับเนื่องจากว่าตอนนั้นก็คือมีความฝันว่า คือที่ผมลงมากรุงเทพเนี่ยคือที่ลงไปที่ระนองเนี่ยผมมีความฝันว่าผมอยากได้เงินสัก300,000เนี่ยผมเริ่มตามหาฝันแล้วนะเดี๋ยวจะเล่าฝันให้ฟัง ผมอยากได้เงินสัก300,000ผมจะเอาเงิน100,000ไปเปิดอู่ซ่อมรถนะครับแต่ไม่ได้ขโมยรถขายนะครับแต่ก็มีในใจลึกๆเหมือนกันว่าถ้ามีโอกาส <laughs> สมัยนั้นนะคือไม่ขโมยรถขายแต่ว่าจะเปิดอู่ซ่อมรถแล้วเอาเงินอีก200,000เนี่ยไปซื้อที่นาเพิ่ม นะครับแล้วกลับไปแต่งงานกับคนเดิมนั่นแหละนะโหเนี่ยตอนนั้นความคิดของคนอายุ17นะ17 ปีก็ลงไปที่ระนองแต่พอลงไปเนี่ยพอเราเป็นกรรมกร รายได้มันก็น้อยครับวันละ80 บาทแล้วอีกอย่างหนึ่งคือสังคมที่เราอยู่เนี่ย มันเป็นสังคมคือจะมีพม่ากับลาวนะครับผมนี่จริงๆแล้วคือผมลูกครึ่งผมลาวบวกเวียดนาม <laughs> นะคือแม่เป็นเวียดนามก็ ทุกๆวันก็คือหลังจากเลิกงานเราก็จะข้ามฝั่ง นะครับคือเราอยู่ฝั่งโรงงานในฝั่งหนึ่งแต่พอข้ามฝั่งมามันอบายมุขล้วนเลยครับ นะทุกวันก็อบายมุขคือถ้าเกิดเราดูภาพนะครับ เนี่ยคือภาพตอนนี้เป็นภาพตอนที่ผม อยู่ระนองคือภาพกลางนะครับภาพกลางคือภาพซ้ายนี่ยังอยู่บ้านอยู่นะครับภาพขวานี่เรียนเนี่ยคือภาพหล่อๆเนี่ยคือเริ่มจะเข้า AA แล้วเริ่มหล่อ นะครับเพราะตอนนั้นก็คือ จะข้ามฝั่งมาเที่ยวทุกวันคือไม่เที่ยวก็ไม่ได้เพราะสังคมเพื่อนคือเที่ยว นะครับพอเที่ยวเงินหมดทำไงครับก็ไปไถเงินพม่าครับดังนั้นก็คือถ้ามีพม่าที่ไหนเป็นโจทย์กันอยู่นะครับ ผมก็จะไปไถเงินพม่ากับเพื่อนจนมีวันหนึ่งคือก่อนจะกลับเนี่ย คือรู้ชะตากรรมตัวเองว่าพอเราไปไถแล้วเขาไม่ยอมนะคือเขาไม่ยอมคือผมไม่ได้เป็นหัวโจกไถนะครับคือผมตามพี่เขาไป นะครับคือเขาไม่ยอมพม่าเขา คือเขาสู้ครับโหผมวิ่งหนีเกือบตายอ่ะ <laughs> เกือบตายก็หลังจากนั้นมาก็คิดว่าชีวิตเรามาทำอะไรที่นี่ ถ้าอยู่อย่างนี้ไปต่อไปคง เละอะนะครับคือคงเละไม่เละก็ติดคุกหรืออะไรก็ตามชีวิตนะก็เลยผันตัวเองเข้ามาที่กรุงเทพนะครับผันตัวเองเข้ามาที่กรุงเทพ ก็เริ่มมาทำงานโรงน้ำแข็งเข้ามากรุงเทพครั้งแรกด้วยวุฒิม.3 นะครับก็ทำงานโรงน้ำแข็งอยู่สักระยะหนึ่งนะครับพอทำงานคือโรงน้ำแข็งเสร็จปั๊บเนี่ย นะครับก็วันหนึ่งนะครับมีโอกาสได้ไปส่งน้ำแข็งที่ห้างเดอะมอลล์นะเดอะมอลล์ท่าพระนะใครรู้จักเดอะมอลล์ท่าพระบ้างครับรู้จักไหม นะครับก็แปลว่าเกิดทันอยู่นะครับเดอะมอลล์ท่าพระตอนนั้นคือเปิดใหม่ๆก็ไปส่งน้ำแข็งก็เห็นคน ทำงานห้างเขาหน้าตาดีนะครับเขาหน้าตาดีเขาใส่เสื้อผูกไทผมเฮ้ยอยากทำบ้างอ่ะงานอย่างนี้มันน่าจะเท่แล้วดูหน้าเขาก็คงคล้ายๆกับคนบ้านเราอ่ะเพราะคนบ้านผมจะดูกันออก <laughs> นะน่าจะดูกันออกนะครับคือห้ามโกหกกัน ผมก็ไปถามเขาว่าพี่ถ้าจะเป็นพนักงานห้างเนี่ยต้องจบอะไรเขาบอกว่าจบวุฒิม.6 ผมว่าถ้าผมม.3 ทำไงเขาว่าเป็นยามสิ <laughs> ว่าเป็นยามไม่เอาไม่เท่อยากขายของในห้าง นะก็จนมีคนหนึ่งเขาแนะนำว่าทั้งไปขายกางเกงยีนเป็น PC นะครับก็ได้มาเป็นขายกางเกงยีนอีกนิดนึงคือผมลืมเล่าเรื่อง ทำนาให้ฟังเพราะว่าหลายคนไม่เชื่อว่าเอ๊ะทำไมวันนี้คนหน้าตาดีขนาดนี้ <laughs> นะครับทำไมทำนาผมมีหลักฐานนะครับนิ้วก้อยผมเนี่ย จะมีรอยเขียวอยู่นะครับแต่ฝั่งขวาเนี่ยนิ้วผมจะไม่ครบสังเกตไหมอันนี้ผมไม่ครบนะครับถ้าสมัยตอนเป็นวัยรุ่นเนี่ยก็คือมีคนมาถามนะตอนอยู่ระนองเนี่ยคือคนมาถามว่าเอ๊ะทำไมนิ้วไม่ครบผมอ๋อมีเรื่องกันพอดีเขาฟันมีดมาผมเอามือรับแล้วก็เตะสวนไปอะไรประมาณนี้โอ้เขาสลบเลยนะนี่ แต่จริงๆแล้วควายมันเหยียบผมนะครับ ควายเหยียบนะครับคือถ้าบอกอย่างนี้สาวๆก็หนีหมดจริงไหมครับควายเหยียบเนื่องจากตอนที่ไปทำนาเนี่ย ควายมันจะชนกันนะครับแล้วผมวิ่งหนีครับเลยวิ่งหนีสะดุดล้มนะครับแล้วมันก็โดดข้ามผมไปขาหลังมันมาเหยียบมือผมพอดีโชคดีไม่กลางหลังนะครับเกือบตาย แต่เนื่องจากที่ทำนากับ โรงพยาบาลมันไกลกันนะครับก็คือนิ้วก็ไปก่อนนิ้วก็ไปก่อนโชคดีเหยียบโดนนิ้วนะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะครับเก็บเป็นความลับนะเดี๋ยวผมอยู่ข้างนอกผมจะบอกเหมือนเดิม <laughs> นะครับจะบอกเหมือนเดิมเพราะอย่างเวลาเป็นนวดเวลาอะไรคือเวลาเขานวดนิ้วนะคือผมก็จะเงียบๆนะครับแต่เขาก็จะกลัวผมมากเลยคิดว่าเป็นแก๊งยากูซ่าโดนตัดนิ้วก้อย <laughs> นะควายเหยียบ นะครับควายเหยียบนะครับอย่าบอกใครอายเขา อ่ะก็หลังจากนั้นวันหนึ่งก็อยู่ที่ห้างนะครับ อยู่ที่ห้างแล้วก็ ทานข้าวกลางวันปกติผมไม่ค่อยทานข้าวกลางวันกับเพื่อนมันเปลืองนะครับมันเปลืองก็จะ ไปเวลาทานข้าวกลางวันเขาก็จะเบรกไปพักคนเดียวแล้วก็จะอ่านหนังสือคือไม่กินข้าวกลางวันจะไม่กินข้าวเพราะตอนนั้นก็ไม่ค่อยมีเงินส่งเงินให้แม่ก็หมดละทำงานห้างเงินเดือนมัน 4,000 กว่าบาท 4,500 รวม OT ผมก็เปิดหนังสือพิมพ์อ่านเพื่อหางานพิเศษทำนะครับเพราะอยากมีรายได้เป็นหมื่นอ่ะคือคนคนหนึ่งคือเงินเดือน 4,500 อยากมีรายได้เป็นหมื่นอยากทำงานที่ดีกว่าห้าง นะครับพอเปิดดูก็จะมีแต่รับวุฒิปวชม.6 เราม.3 ก็หางานไม่ได้ จนวันหนึ่งไปเจอกรอบเล็กๆกรอบหนึ่งนะครับของหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจนะครับดูไหมคือดูหน้าตานะครับอ่านหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจปกติชอบอ่านเดลินิวส์นะครับคอลัมน์สมัยก่อนนายแพทย์นพพรมั้งนายแพทย์นพพร เกิดทันไหมเนี่ยพี่ยิ้มยิ้ม ยิ้มแปลว่าเกิดทัน สมัยนี้มันเป็นใครไม่รู้คือผมอ่านชื่อละคือสมัยนี้คือไม่ค่อยได้อ่านส่วนใหญ่คือดูในเว็บ <laughs> นะก็มันเป็นคือก็อ่านหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจไปเจอกรอบเล็กๆกรอบหนึ่งเขาเขียนว่าความสามารถเช่นคุณโอ้โหเขาชี้มาที่ผมเลยนะครับไม่ควรมีรายได้แค่หมื่น ผมก็กู 4,500 ขอโทษทีนะครับพูดให้ผม 4,500 เฮ้ย แล้วเขาไม่ลงวุฒิการศึกษาด้วยนะ ถ้าอย่างนั้น เราน่าจะได้ ผมก็เลยติดต่อเข้ามานะครับก็รู้ว่าเป็น AIA นะครับแต่เมื่อเขา คือรู้ว่าเป็น AIA เขาก็เริ่มสัมภาษณ์ผมทางโทรศัพท์ว่าน้องอายุเท่าไหร่นะตอนนั้นผมอายุ20นะการศึกษาอะไรนะครับม.3 โกหกกันไม่ได้นะม.3 นะครับตอนนั้นพูดไทยก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ไงเขาฟังสำเนียงคือเขาก็พอรู้มาอยู่กรุงเทพนานแล้วยัง2 ปีกว่าแล้วพี่เกือบ3 ปีแล้ว พี่ น้องคือมาอยู่2 ปีกว่ายังพูดไทยไม่แข็งแรงเลยนะผมบอก <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับผมก็บอกว่าอ๋อก็ที่พูดไทยไม่แข็งแรงเพราะเพื่อนร่วมห้องมันก็ลาวครับ <laughs> เพื่อนที่ทำงานมันก็ลาวไม่ค่อยได้มีโอกาสฝึกไทยเลยพี่ นะครับเขาก็บอกเอางี้แล้วกันเดี๋ยวฝากเบอร์โทรไว้เดี๋ยวพี่โทรกลับ นะครับผมก็ไม่มีเบอร์โทรฝากนะครับแล้วเขาก็วางหูไปแปลว่ายังไงครับไม่รับจริงไหม เพราะปกติคนจบม.3 อายุน้อยดูฐานะทางการเงินไม่มีเนี่ยเขาไม่รับขายประกัน นะครับเพราะอะไรกลัวเงินลูกค้าไปใช้ ขนาดคน คือเขาบอกว่าคือขนาดคนที่มีการศึกษาดีดูภาพลักษณ์ที่ดียังล้มเหลวจริงไหมครับเรามีเพื่อนเราที่มาขายประกันแล้วออกไปเยอะไหมครับ เห็นเยอะไหมเห็นเยอะนะครับ ผมก็มีความคิดอยู่ในใจว่า ตัวแทนขายประกันมีรายได้เป็นหมื่น จนวันหนึ่งนะครับ บุญเริ่มมาถึงละ หัวหน้าผมเนี่ยไปซื้อกางเกงยีนกับอีก เจ้าหนึ่งนะครับคือไม่ใช่ผมนะครับแล้วคนนั้นเขาหน้าตาดีมากบุคลิกดีหัวหน้าผมก็เป็นหัวหน้าหน่วยใหม่นะครับหัวหน้าหน่วยใหม่เขาไม่ค่อยคัดเลือกครับก็คือเจอว่าคนนี้บุคลิกดีปั๊บก็ชวนพี่คนหนึ่งชื่อพี่รุ่งขายกางเกงยีนร็อกเอ็กเพรสพี่รุ่งนี่หล่อมากหล่อมากหล่อสุดๆนะครับ หล่อเหมือนนายวินต้านะครับเหมือนแฟนพลอยนะฮะคือหล่อแล้วก็วันหนึ่งก็คือพี่รุ่งนี่หายไปคนเขาก็ลือว่าเฮ้ยพี่เขาไปขายประกันเขาลาออกจากงานขายกางเกงยีนไปขายประกันผมก็เล็งแล้วอะวันหนึ่งพี่รุ่งมาต้องให้พี่รุ่งฝากงานให้ เพราะสมัครที่แรกเขาไม่รับจริงไหมครับ นะวันหนึ่งพี่รุ่งเดินผ่านมานะครับจากคนที่ใส่กางเกงยีนวันนั้นก็แต่งตัวดีผูกไทมีกระเป๋าใบหนึ่งนะครับเป็นคนขายประกันสมัยก่อนนะครับจะต้องผูกไทเสื้อขาวแล้วมีกระเป๋าใบหนึ่งหนักๆใช่ไหม สมัยใหม่คือเขาถือแฟ้มแล้วนะครับก็ผมก็ทักพี่ลุงว่าพี่ประกันขายดีไหมนี่คือเป็นการทักแบบภาษาชาวบ้านพี่ลุงตอบว่ายังไงครับ ประกันขายดีนะครับตัวแทนทุกคนจะตอบว่าขายดี นะครับแต่ประกันขายดีมากเลยน้องสนใจไหมล่ะผมก็บอกสนใจครับพี่หลังจากนั้นเขาก็เริ่มพาผมเข้าไปในห้องลองนั่งคุยกัน2คน ผมก็คิดว่าเขาจะเหมือน แอมเวย์เพราะ แอมเวย์เวลาเราเจอเขาชวนไปขายใช่ไหมครับ แต่แกขายประกันผมครับเพราะแกไม่ใช่หัวหน้าหน่วย <laughs> คือไม่ใช่หัวหน้าหน่วยคือหน้าที่เขายังคือขายประกันอย่างเดียวอยู่ก็พี่ลุงก็ขายประกันผมเรียบร้อย ผมก็เผลอซื้อไปด้วยคำพูดที่ว่า สร้างอนุสาวรีย์ในดวงใจของแม่ ผมซื้อไปเพราะเหตุผลเดียวทั้งๆที่ไม่มีเงินนะครับมีเงินเก็บอยู่วัน10,000ซัดไปสักเกือบหมดตัวเลยนะ ด้วยเหตุผลเดียวว่าถ้าวันนี้ตุ๊ไม่อยู่ แม่จะอยู่ยังไงเพราะตอนนั้นคือผม ที่ย้ายมาอยู่บ้านหลังที่โทรมๆเนี่ย ผมกับแม่อยู่กัน2คนพ่อกับแม่แยกทางกัน ผมต้องส่งเงินให้แม่ทุกเดือนเดือนละ500คนเงินเดือน 4,500 ส่งเดือนคือเดือนละ500แม่ก็ไม่พอใช้แล้วครับแต่สิ่งหนึ่งก็คือถ้าผมไม่อยู่แม่จะทำยังไง ด้วยคำพูดนี้ผมก็ตัดสินใจซื้อเลยด้วยเบี้ย 8,300 บาท นะครับแต่มีเงื่อนไขบอกพี่ลุงพี่มีเงื่อนไขอีกข้อหนึ่งเขาถามว่าอะไรพี่พาผมไปเป็นตัวแทนด้วยนะครับปรบมือให้กับพี่รุ่งของเราด้วยครับ ขออนุญาตกินน้ำนะครับ ช่วยเปิดน้ำให้หน่อยได้ไหมครับ ขอพิธีกรสวยๆเปิดน้ำให้หน่อยนะครับพิธีกรของเรานี่ก็น่ารักนะครับสมัยก่อนไม่สวยขนาดนี้ นะครับอ่ะ ทีนี้วันนั้นคือผมก็เข้ามาเจอพี่วิเชียรก็คือหัวหน้าผมนะครับแห่งทัพศรีเทพพรพระพิรุณนี่แหละมาเจอหัวหน้าผมมาฟังวิชาการจากพวกเรานี่แหละครับนั่งหลังๆนะครับพอฟังวิชาการเสร็จเรียบร้อยผมทำยังไงรู้ไหมครับ ผมกรอกใบสมัครเสร็จเรียบร้อยนะครับหัวหน้ายังไม่ได้บอกว่ารับนะครับหัวหน้ายังไม่ได้บอกว่ารับเขายังไม่ได้สัมภาษณ์ ผ่านไป1วันผมก็กลับไปนะครับ ขอลาออกจากงานเดิม ขอลาออกจากงานเดิมโอ้แรงไหม คือตอนนั้นที่ขอลาออกจากงานเดิมอย่างนี้ก็คือถ้าภาษา วัยรุ่นเขาเรียกว่ามันโง่นะครับ <laughs> คือโง่จริงเพราะว่าคือผมไม่มี มุมมองไม่มีอะไรเห็นแบบว่า คือผมไม่รู้ข้อมูลอะไรเลย ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวแทนเขาต้องทำอะไรผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคือ AIA เนี่ยมันขายประกันอะไรบ้างรู้แต่อ๋อมันได้รายได้เยอะ พอมาฟังวิชาการวิทยากรบอกโอ้โหเขามีรายได้เดือน 3-4 แสนอยากมีบ้างครับลาออกเลยครับไม่ฟัง คือไม่ปรึกษาใครเลยนะ แต่ความโง่ผมวันนั้นคือผมโชคดีนะครับทำให้ผมมีวันนี้เพราะถ้าวันนั้นคือผม กลับไปคิดว่าเฮ้ยผมม.3 นะวิทยากรวันนั้นคือที่มาพูดก็คือคุณกฤษดาพรณอยุธยาพี่แจงนะครับถ้ามีโอกาสคงได้เจอกัน เขาณอยุธยาเราเหล็กงามจริงไหมเราเหล็กงามเราก็ลืมไป <laughs> นะเขาจบปริญญาโทนะครับเงินเดือน 50,000 นะเรา 4,500 จบม.3 โชคดีที่ผมไม่ได้คิดมุมนี้เลยนะผมคิดเพียงแค่ว่าเฮ้ยถ้าคนนี้ทำได้นะผมก็น่าจะทำได้แล้วโอกาสดีๆอย่างเงี้ยมันไม่มาหาผมเท่าไหร่นัก วันนี้อาจจะเป็นโอกาสของเราแล้วก็ได้ผมก็เลยตัดสินใจลาออกเลย พอลาออกมาผมไปหาหัวหน้าหัวหน้าอ้าวลาออกแล้วเหรอออกแล้วครับพี่ หัวหน้าก็ถามคำถามหนึ่งว่า ทำไมถึงอยากทำงานเนี้ย ผมบอกว่าผมมีความฝันครับพี่ผมอยากให้แม่ผมสบาย ผมอยากดูแลแม่ผมแม่ผมลำบากมาเยอะละ ผมรู้ว่าคืองานเนี้ย มันเป็นโอกาสที่จะทำให้ผมประสบความสำเร็จและทำตามฝันได้ หัวหน้าบอกอ่ะถ้างั้น ถ้าสู้เอาลุยด้วยกัน หลังจากนั้นนะครับหลังจากเข้า AIA แล้วเนี่ย นะครับ หลังจากเข้า AIA แล้วเนี่ยก็คือ เดี๋ยวเอาหน้าตอนนี้ก่อนนะครับหลังจากเข้า AIA แล้วหัวหน้าผมก็ให้ผมเข้าออฟฟิศทุกวัน พบลูกค้าทุกวันแล้วเขียนรายงานให้หัวหน้า ผ่านไปเดือนแรกนะครับผมพบคนไป60เกือบ67 68คน ขายได้3ราย นะครับคอมมิชชั่นเดือนนั้น 16,000 กว่าบาทนะครับปรบมือให้ A ด้วย A ด้วยครับ จากเด็กคนหนึ่งที่มีความฝันว่าต้องการเงินเดือนแค่หมื่น พบลูกค้าไป60กว่าคน นะครับขายได้3รายสถิติ21 ในเดือนแรก นะครับแต่เงินเดือนเดิมผมเท่าไหร่ครับ 4,500 ใช่ไหม ผมรอดละ นะครับเพราะเดือนแรกคือมันก็ใจไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่า มีเงินอยู่ 2,000 อ่ะมีเงินเหลือ 2,000 คือถ้าพูดง่ายๆขายไม่ได้ตายอ่ะ นะครับค่าเช่าห้องให้แม่ทุกอย่างตายหมดแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อคือหัวหน้าบอกว่าถ้าทำตามพี่นะ น้องได้เกินหมื่นแน่ เพราะฉะนั้นคือเริ่มต้นก็คือผมก็พบลูกค้าจากที่คนชื่อรู้คือที่พอรู้จักนี่มี8คนผมเขียนรายชื่อมา8คน8คนที่ผมไม่รู้จักชื่อจริงนะรู้จักชื่อจริงแค่ลุงที่ผมเช่าห้องก็อยู่คือลุงปีชา แล้วก็มีเจ๊ตาสมัยก่อนผมเรียกแกว่าเจ๊ผมบ๊อบก็คือแกขายสบู่ยาสีฟันอยู่แถวหน้าปากซอย นะพี่ลีสมัยก่อนก็คือผมเรียกแกว่าเจ๊ผัดไทยคือซื้อผัดไทยกับแกประจำ นะครับแล้วก็มีเฮียคอมชื่อ คือตอนนั้นคือผมกรอกลงในโปรเจกต์เลยว่าเฮียโปร76ก็คือเป็นป้ายน้ำมันร้านแกครับ <laughs> คือไม่รู้จักชื่อเลยนะครับแต่เขาบอกว่าอ่ะใครก็ได้ที่เรารู้จักใช่ไหม ก็รู้จักเขาแต่ไม่รู้จักชื่อก็เขียนชื่อไป8คนแรกก็พบในวันแรกก็ขายไม่ได้ คือจริงๆแล้วแรกๆยังไม่ได้ขายครับคือยังไม่ค่อยได้เรียนอะไรเลยนะก็คือไปเปิดตัวว่าพี่ซื้อประกันไหม นะไม่มีใครซื้อครับกลับมาหาหัวหน้า หัวหน้าก็บอกเอ้ยต้องไปเรียน BTC ก่อนต้องไปเรียนขั้นตอนการขายก่อนเพราะถ้าประกันมันขายง่ายขนาดนั้นเขาขายกันหมดแล้วจริงไหมแต่ประกันมันเป็นสิ่งที่ง่ายๆคือว่าพูดเหมือนเดิมไปทำให้เขาเข้าใจว่าทำไมเขาต้องทำเขาซื้อไม่ซื้อมันเรื่องของเขาแล้วเราไปหารายใหม่ เพราะฉะนั้นคือผมก็พบอย่างนี้กลุ่มแรกก็เลยเป็นสมุดหน้าเหลืองลูกค้าผมกลุ่มแรกคือสมชายแซ่ตั้ง นะผมเอารายชื่อมาจากสมุดหน้าเหลืองนะครับนี่รายชื่อมา100ชื่อนะครับ แต่สมัยก่อนออฟฟิศอยู่แถวจิวเวลรี่ก็จะอยู่หาลูกค้าอยู่แถวนั้นขายได้รายที่38นะครับรายที่ขายได้ชื่อสมศักดิ์แซ่ตั้งนะครับคือสมชายพ่อเขาตายนานแล้ว นะเพราะตอนที่โทรไปนัดยังจำได้คือบทนัดเนี่ยหัวหน้าก็จะจดให้สวัสดีครับผมอุบลนะครับจากบริษัท AIA นะคุณสมชาย ใช่คุณสมชายหรือเปล่าครับอ๋อคุณสมชายตายไปนานแล้วพ่อผมเองอะไรเงี้ยนะครับก็คุณสมศักดิ์นะผมได้รับ คือผมได้รับมอบหมายจากบริษัท AIA พี่ให้มาสำรวจตลาดแถวเนี้ย นะครับก็เลยจะขอโอกาสคือขอโอกาสแวะเข้าไปประชาสัมพันธ์ได้ไหมครับ ก็จะนัดประมาณนี้อ่านเอาครับคือไม่ได้พูดเก่งนะอ่านเอา อ่านไปอ่านมาเราก็จำได้ ต่อไปก็ไม่ใช้โพยใช่ไหมครับก็ไปคุยกับลูกค้าอย่างนี้จนรายที่38ขายได้ ขายได้ก็ขายไม่ยากนะครับเพราะว่า เราพูด กับคนแต่ละคนเนี่ยแค่เปลี่ยนหน้าคนพูดแต่พูดเหมือนเดิม บทแรกๆก็คือใช้ท่องก่อน ผ่านไปเดือนหนึ่งสถิติก็ออกมาว่า21ปีนั้นทั้งปีที่พบลูกค้านะครับก็คือพบไปเกือบ500คน นะครับพบไปเกือบ500คน ขายได้คือ60กว่าราย สถิติผมเหลือ 71 นะสถิติผมเหลือ 71 ปีนั้นก็คือจากเด็กคนหนึ่งเงินเดือน 4,500 พอจบและสิ้นปี เด็กคนหนึ่งรายได้ประมาณเกือบ 40,000 บาท นะครับเกือบ 40,000 บาทในปีแรกนะครับปรบมือให้ AA ด้วยครับ ขออนุญาตกินน้ำก่อนนะครับระหว่างที่ปรบมือ อ่ะก็เข้ามา AA แล้วนะครับ เดี๋ยวทานด้วยกันด้วยนะครับ ครับ หลังจากนั้นนะครับก็คือหลังจากที่ เข้ามา AA ปีแรก